Like a Hellcat.
โอเคนะก็สวัสดีกันด้วยนะผมวันนี้ก็กับช่อง RHC STUDIO กันอีกครั้งนะผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวของนี้ผมก็คือเป็นกล่องสุ่มผม Tom and Jerry นะครับของเออ MINISO อันนี้ผมซื้อที่ MINISO ผมที่เออประกาศบางนานะครับผมโอเคก็ผมจะขึ้นภาพไปดูแล้วกันผมที่ผมไปถ่ายมานะครับนี่ถ่ายมาหน้าร้านนะครับผมโอเคครับก็กล่องเป็นอย่างนี้ผมหน้ามีรูปทอมกับเจอรี่นะผมอันนี้ผมเห็นแล้วมันดูผมก็ผมก็เลยซื้อมาเนี่ยข้างๆก็มีแบบนี้ผม ครั้งก็เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนข้างอีกข้างนึงก็เป็นแบบนี้นะผม อันนี้มีหกแบบไม่สะสมครับโอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะผม โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแกะข้างล่างกล่องเลยก่อนนะผม โอเค แกะออกนะผม เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ อันนี้นี่คือ อันนี้นี่คือผมไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องผมหรอกพอดีขาตั้งกล้องหายผม อันนี้ใช้อย่างอื่นมาตั้งแทนนะผม เดี๋ยวแกะก่อนนะผม ว่าเป็นยังไง โอ้โห โอ้โห นี่ แล้วกล่องขนมนะผมคุยไม่ใช่นะผม โอเค แกะออกมาผมก็ นี่เป็นไพ่นะผมหรือเปล่าวะ ไม่รู้กันวางไว้ก่อนนะผม อ่ะ นี่ก็น่าจะเป็นฐานนะผมหรือเปล่านะโอเควางไว้ก่อน โอเคเขามีอีกชั้นหนึ่งอันนี้นี่ถ้าเกิดใครไม่รู้นี่คือคงไม่ คงเป็นขนมแน่นอนนะไม่ใช่นะผม ฉีกออกมาเลย เดี๋ยวจะได้อะไร โอ้โห โอเคครับผมแกะมาแล้วครับ โอเค ใส่ไว้หลายชั้นเหลือเกินนะครับ อืม แกะยากว่ะ โอ้ยโอเคแกะได้ละ เนี่ยตัวทอม โอเค นี่นี่ก็ได้หน้าเหมือนหน้ากล่องเลยเนี่ยว่ะดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย โอเคนะครับผม และนี่ก็ตัวเจอรี่นะผมเดี๋ยวแกะมาก่อน เนี่ยครับตัวเจอรี่ ทอมกับเจอรี่นะผมเดี๋ยวขอดูก่อนนะ นั่นนี่มันคืออะไรนะ เดี๋ยวขอวางกล่องก่อนนะผม โอเคเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวขยับกล้องนิดนึง โอเค ก็นี่นะตัวทอม ครับโอเคแต่เรามารีวิว ที่ตัวต้นก่อนเลยนะผม เขียนได้ไปก่อนนะครับเนี่ยเป็นตัวทอมแบบนี้ก็ถือว่าสวยมากเลยนะครับนี่ เนี่ยเป็นลายเหมือนในการ์ตูนเลยเดี๋ยวผมขึ้นมันขึ้นในการ์ตูนให้ดูแล้วกันนะผมนี่ นะครับส่วนจุดขยับก็ไม่มีนะเป็นแบบเอาไว้ตั้งโชว์สวยๆนะผมนี่ ถือว่าน่ารักครับนี่ข้างหลังก็เป็นงี้มีหู เนี่ยเหมือนหน้ากล่องเป๊ะเลย แต่ผมเห็นที่ห้างอ่ะ มันมีแต่กล่องไว้น่ะหมดเลยแต่ว่าจะให้คนละตัวกันนี่ ผมได้ตัว เนี่ยนี่ ผมได้ตัวนี้โอเค ขอมือถือว่าถือว่าน่ารักดีนะผมโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเรียกมาก่อนนิดนึง นี่นะครับผม ถือว่าสวยดีนะครับผม นี่หางนะผม อันนี้เป็นท่าแบบนั่งนั่งนะผมโอเค ผมมาดูตัวต่อไปกันเลยผมก็เป็นเจอรี่นะครับนี่ เจอรี่นี่ก็ก็น่ารักเช่นกันเช่นกันนะผมแต่ว่าหางตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะหาง ท่านั่งก็คล้ายๆกันนั่นเลยดิ เดี๋ยวผมจะขึ้นแบบในการ์ตูนให้ดูแล้วกันนะผมนี่ อันนี้ที่ผมเห็นแล้วมันโดนตาผมผมก็เลยซื้อมานี่ หูหูนี่จะถือว่าใหญ่มากเลยนะในการ์ตูน ผมก็ไม่ค่อยดูช่วงนี้ อันนี้ก็ผมไม่รู้นะว่ามันมันคืออะไรนะผม เนี่ยพอเขียนมา MINISO ด้วยนะนี่ โฟกัสนะครับผม โอเคเนี่ย MINISO คลิปนี้ผมขอขออนุญาตไม่ไม่เปิดแฟลชแล้วกันนะผม เนี่ยผมโอเค ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมก็มารีวิวให้ดูแล้วกันนะผม โอเคนะผมก็ โอเค เนี่ยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วมากนะผมสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมถ้าชอบผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย